สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้วันจันทร์ที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ครับ นำพาทุกท่านมาดูสภาพโรงเรียนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนแรก ในการปฏิบัติหน้าที่ครูของผมเองนะครับ ก็คือโรงเรียนบ้านหนองบัวหลวง ตำบลสมศาสตร์ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งในตอนนี้ ไม่มีจำนวนนักเรียนแม้แต่คนเดียว แล้วก็ไม่มีคุณครู โรงเรียนนี้ก็ยุบไปโดยปริยายครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพภายในของโรงเรียนบ้านหนองบัวหลวงครับว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ โรงเรียนได้ ยุบนะครับ ยุบไป วันนี้ โรงเรียนที่ รับถ่ายโอน ดูแลก็คือโรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำครับ วันนี้นักเรียน มัธยมม.1 ม.2 ม.3 มาช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่ของโรงเรียน เพื่อที่จะใช้เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมเดินทางไกลในวันที่ 13 14 นี้นะครับ ภายในโรงเรียนก็ยัง เป็นภาพเดิมๆอยู่ มีต้นยางพารา นะครับ ความพร้อมของสถานที่ประมาณ 90% นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนคอนกรีต อาคารต่างๆ แต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียใจเสียดายที่ไม่มีบุคลากรไม่มีนักเรียน นะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศโดยรอบครับ นี่คือฝั่งทางเข้าครับ ผมได้มาปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้ปี 2548 ครับ ปัจจุบัน 2568 นี่คือสภาพความพร้อมมีโรงจอดรถ สำหรับนักเรียน ถนนล้อมรอบไปด้วยคอนกรีตหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้คือโรงจอดรถ อันนี้คืออาคารป.4 ป.5 ป.6 ในสมัยนั้นนะครับ แต่ก็ยังมีความสมบูรณ์ พร้อมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเลยนะครับ อันนี้คืออาคารป.4 ป.5 ป.6 เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ แต่ตอนนี้ไฟโดนตัดไปแล้ว เนื่องจากไม่มี ผู้มาปฏิบัติหน้าที่นะครับ สภาพอาคาร ก็ยังทิ้งร่องรอย ให้เห็นนะครับ ภายใน ไม่สามารถเข้าไปได้ ใส่กุญแจล็อกอย่างดีครับ ก็เป็นการดูแลต่อของชุมชนนะครับ ในสถานที่ที่เป็นโรงเรียน ทำเนียบ บุคลากร ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ผู้แทนครู คณะกรรมการสถานศึกษาห้องผู้บริหารก็ฝั่งนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยางตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นสระน้ำ หนึ่งสระ สมัยท่านผอ.จำเริญถิ่นขามนะครับ อันนี้คืออาคารสำนักงาน เดี๋ยวจะพาไปดูอาคารต่อไปครับ อันนี้คือใต้ถุนอาคาร456นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอาคาร อำนวยการแต่ก่อน สภาพทุกอย่างพร้อมนะครับประตูหน้าต่างครบ ทุกจุด ห้องน้ำถนนเดินทุกเส้นจะเป็นคอนกรีตหมดเลยนะครับ ด้านหลังเป็นสวนยางพารา ด้านหลังของอาคารอำนวยการ ชั้นเดียวแต่ก่อนนะครับ ตามสภาพครับขาดการบูรณะการดูแล ทิ้งร้าง สมัยที่ผมอยู่มีนักเรียนทั้งหมดอยู่70คนตอนนั้นเป็นครูอัตราจ้างรายเดือนนะครับ เมื่อปี47ประมาณเดือนกรกฎาสิงหากันยา อยู่แค่3เดือนกว่าๆครับทางเข้า ปกคลุมด้วยต้นไม้ไม่สามารถเข้าไปได้ เดี๋ยวไปดูอีกอาคารหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่สิ่งที่ยังอยู่ก็คือ ภาพเดิมๆสิ่งก่อสร้างเดิมๆให้เราได้ระลึกถึงเสมอนะครับ อีกหนึ่งอาคารตรงนี้ เป็นอาคารที่สร้างขึ้นใหม่ แต่ก่อนเป็นอาคารไม้นะครับเป็นอาคารไม้ ก็มีการรื้อขอรื้อแล้วก็สร้างเป็นอาคาร หลังใหม่ขึ้นมายังสมบูรณ์อยู่นะครับตอนนี้ เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงนี้พร้อมทุกอย่าง ก็ยังสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ในทุกอย่าง
ไม่เปิดได้เลยนะ
มีหน้าต่างหนึ่งบานเปิดอยู่นะครับ แอบมองนิดหนึ่ง โอ้ยังสมบูรณ์อยู่เลยเนาะ เสียดายนะครับเสียดาย อีกหนึ่งอาคารเป็นอาคารดั้งเดิมครับเป็นอาคารไม้ สภาพทรุดโทรมแต่ก่อนจะเป็น จัดสวนด้านหน้านะครับ สวยงาม แต่ตอนนี้ก็ปลวกกินละ นี่คืออาคารหลังแรกๆ ทรุดโทรมครับตอนนี้ มีแต่จะพัง ลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ จัดสวนหน้าอาคาร สวยงามครับแต่ก่อนแต่ตอนนี้ก็ เป็นไปตามสภาพ เข้าไปไม่ได้นะครับอันตราย อันนี้ก็มาให้เห็นว่า นี่แหละครับคือ อาคารสิ่งก่อสร้างของสถานที่ราชการที่ โดน ยุบไป ก็เหลือไว้แค่ร่องรอยความทรงจำนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบ้านพักครู น่าจะเป็นหลังเดียวของโรงเรียน ก็ถือว่ายังมีสภาพ สมบูรณ์พอสมควรสามารถใช้ได้ถ้ามีการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ ก็หวังว่าโอกาสต่อๆไปโรงเรียนบ้านหนองบัวหลวง จะเป็นสถานที่ที่สำคัญ ในชุมชนนะครับ เป็นสถานที่ที่มีการเข้ามาบูรณะซ่อมแซม เพื่อใช้ประโยชน์ สูงสุดต่อไปครับ นี่คือหนองบัวหลวงครับ อำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธานี ก็ขอนำเสนอ ให้เห็นภาพบรรยากาศของโรงเรียน บ้านหนองบัวหลวงนะครับหลังจากที่คุณครู ได้เกษียณไปทั้งหมด นักเรียนไม่มีคุณครูก็ต้องย้ายไปโรงเรียนอื่นแล้วก็เป็นการ ยุบไปโดยปริยายตามระเบียบ ของกฎหมายนะครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ มี ประวัติก็คือ เคยสอนที่นี่เป็นที่แรกนะครับ วันนี้ก็ นำพาทุกๆท่านได้มา รู้จักได้มาเห็นนะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อน นะครับ เหลือไว้แค่ความทรงจำ สวัสดีครับ